สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมกสิมาแปลงเครื่องซักผ้าอีคือเก่านะครับ คือเก่าครับพี่น้องผมอยู่จังหวัดสกลนครนะครับบ้านโคกลายตำบลม่วงลายอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ ผู้ใดอยากซ่อมเครื่องซักผ้าอยากซ่อมเครื่องไฟฟ้าติดต่อได้นะครับเด้อเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หนึ่งครับผมทิมเบอร์ไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปครับ เอาเบอร์ผม add ไลน์แล้วก็ส่ง location มาครับพี่น้องผมจะไปเบิ่งให้นะครับอาการเสียเครื่องนี้ก็คือ ถังปั่นแห้งนะครับถังปั่นแห้งบ่หมุนนะครับส่วนตัวนี้เอามาเบิ่งเอา ตัวนี้ก็หมุนอยู่แต่มันมีเสียงดัง นะครับ มีแห้งอยู่ครับเบิ่งก่อนมีแห้งบ่ เอามีแห้งอยู่ แต่เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง มีแห้งอยู่แต่ว่าเสียงดังนะครับเดี๋ยวผมจะต้อง บ่แน่ใจว่าเป็นที่กระปุกเกียร์หรือเป็นที่มีหยังอยู่ในใต้ใบพัดนะครับผมจะแกะมาเบิ่ง แต่ประเด็นก็คือตัวนี้นะครับถังปั่นแห้งบ่หมุนนะครับพี่น้องมาเบิ่ง มีเสียงค้างครับอืมแสดงว่าไฟเข้านะครับแต่บ่หมุน แต่บ่หมุนนะครับ บ่หมุนครับพี่น้องอ่าบ่หมุน นี่บ่หมุนนะครับปิดมาก่อนเดี๋ยวมาเช็คมันก่อน มันติดมันยังบ่นะครับก่อนที่เฮาสิสรุปว่ามอเตอร์เสียนะครับผม หมุนฝั่งนี้นะครับ นี่ครับติดพี่น้อง ติดอย่างสักอย่างแต่หมุนอยู่นะครับหมุนอยู่เนาะ นึกว่ามีการติดนะครับหมุนอยู่นะครับ หมุนฟรีได้นะพี่น้องเอาเอาเดี๋ยวมันก่อน เอาไหมเอาไหม อ่าหมุนแล้วครับบัดนี้ หมุนแล้วครับแต่มีเสียงดัง ครับ ถังปั่นแห้ง เบรกเสีย เสียงดังครับผม อ่าบ่ปิดอีกบัดนี้ เอามันหมุนฟรีครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมรอแป๊บนึง นี่ครับม้างออกมาแล้วนะครับผมจะต้องถอด อ่าตัวมันเสียนะครับผมว่าลูกปืนเปลี่ยนนะครับลูกปืนจุดตัวนี้นะครับมอเตอร์ปั่นแห้ง แล้วก็ซีลยางนะครับซีลยางใส่ละ นี่สีขาดหัวนะครับ นี่ ไอตัวแกนมันขาดออกมาจากนี้นะครับนี่ตรงเนี้ยนี่มันขาดออกมาเลยนะครับ เปลี่ยนนะครับซีล ซีลยางเปลี่ยนนะครับตัวนี้เสียงดังเปลี่ยนนะครับ อืมนะครับ เห็นมันดีไปเลยนะนะก็แกะมาแล้วนะครับเห็นมันจับเจือไปเลยนะครับผม ผมจะถอดนี่ไปเปลี่ยนนะครับหนึ่งสองสามสามอย่างนะครับเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนลูกยาง เปลี่ยนกระปุกเกียร์นะครับนี่ เอามงนู้บานี่ เห็นมันจับเจือนะครับผม นะครับถ้าบ่ซ่อมอาการแบบนี้ผมว่าบ่ต้องซ่อมดีกว่าซื้อใหม่จะดีกว่านะครับถ้าจะซ่อมทั้งทีก็ซ่อมให้มันจับเจือไปเลยนะครับผมเอา เราจะมาเบิ่งกันนะครับขอไปซื้ออะไรก่อนนะครับผมถอดตัวอย่างไปซื้ออะไรก่อนนะครับเด้อ มาออกแล้วครับบานนี้นะ เมื่อกี้นี่ก็มาแต่ซื้ออะไรครับพี่น้องพี่ อะไรนะครับซื้อมาแล้วนะครับผมบาทนี้กับมากนะครับอายุอาญาจักพี่สังยาพี่สังนะครับพี่น้อง ก็สั่งมันนะครับเดี๋ยวผมขอ ใส่อุปกรณ์ก่อนนะครับก็เป็นนี่ที่ผมซื้อมานะครับตรงนี้จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นกระปุกเกียร์นะครับเนี่ย <coughs> อันนี้ก็จะเป็นกระปุกเกียร์นะครับของใหม่เอี่ยมอ่องนะครับมีสติกเกอร์อยู่เด้อนี่เห็นบ่นี่ นี่นะครับกระปุกเกียร์นะครับของตัวนี้ กระปุกเกียร์นะครับมีพี่สังอีกบานเนี่ยมา มีลูกยางนะครับพี่น้องเปลี่ยนลูกยางใหม่นะครับนี่เป็นลูกยางใหม่ นะครับเอาเป่านี่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่พี่น้องเอา ลูกปืนสองอันนะครับ หกสองศูนย์หนึ่งนะครับสองออโต้นะครับผมจะเปลี่ยนลูกปืนให้เขานะครับ ให้มันโอเคที่สุดนะครับเอาแล้วจะมาเบิ่งพี่น้อง ขอประกอบก่อนนะครับตอนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยอุญุอัญญะนะครับโอเค ใส่งานได้ก็แล้วกันครับผม นี่ครับตอนนี้ประกอบก็เสร็จแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวนะครับตอนนี้เหลือแค่ ถังปั่นแห้งทำว่านี่ฝนตกครับพี่น้องมันยับ ทากาวก็ยับมันบ่แห้งนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนลูกยางแล้วได้นี่ ลูกยางใหม่แล้วตอนนี้นะตอนนี้รอมันแห้งนิดนึงนะครับส่วนส่วนของ กระปุกเกียร์กระปุกยางกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะลองนะครับเดี๋ยวรอรอรอผมใส่ ไอ้ ใส่ถังปั่นแห้งให้เรียบร้อยกันนะครับมันใกล้จะแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อนก็ได้นะครับตอนนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับ เราจะมาลองให้เบิ่งนะครับผมมา เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ประกอบอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปก่อนนะครับก็คือเปลี่ยนกระปุกเกียร์นะครับเนื่องจากเสียงดังนะครับตอนแรกนะครับแล้วก็ไอ้ มอเตอร์ปั่นแห้งเสียงดังคือกันนะครับเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับทั้งสองหัวท้ายเลยนะครับเอ่อลูกปืนสองตัวนะครับหัวท้าย นะครับแล้วก็จะ เปลี่ยนปลั๊กพร้อมนะครับเพราะปลั๊กมันขาดก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพื่อตัดต่อใหม่นะครับเพราะว่า ถ้าเดี๋ยว ใส่สายใหม่ก็เดี๋ยวมันงบมันจะบานนะครับผมแล้วก็มา มีสาย สายปล่อยน้ำทิ้งนะครับขาดผมก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับมาเบิ่งกันอันนี้เป็นดาวฟ้า ฝาปิดตัวนี้มันมานำเด้อนะครับผมสิมา ลองให้เบิ่งกันเลยครับพี่น้องนะครับหลังเริ่มจากอันถังซักนะครับ เริ่มจากถังซักนะครับ มาเบิ่ง นั่น เป็นช่วงอันแซ่ผ้าอีกแล้วบัดนี้ นี่ครับผม ก็ปกติแล้วครับบ่ดังแล้วครับบัดนี้ก็เสียงปกติของมันนะครับอันนี้คือของใหม่นะ กระปุกเกียร์ของใหม่นะครับตัวนี้นะ อ่าฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับปกติแล้วตัวนี้มันมาเบิ่งถังปั่นแห้งครับบัดนี้ ฟังเสียงเด้อ ฟังเสียงเด้อ น่าจะได้ยินเนาะ บ่รู้ว่าผ่านกล้องสิได้ยินบ่ นะครับ เนี่ย บ่เป็นหยังคำว่าได้ยินผมก็สิเปิดฝาให้เบิ่งนะครับ เพราะตัวนี้บ่มีเบรกนะครับมันก็จะฟรีนะครับผม อ่านี่นะครับฝากนั่นนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับผมอยู่บ้านโคกลายตำบลม่วงลายอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผู้ใดอยากซ่อมเครื่องซักผ้าอยากซ่อมเครื่องซักผ้าติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม แปด สอง หนึ่งครับพัดลมผมก็ซ่อมครับพี่น้อง นี่ครับปั่นลิดๆเลยครับพี่น้องมาเปิดเบิ่งกันบัดนี้ มันฟรีครับผมโอ้จวดขนาดไวขนาดเลยนะครับผม เยี่ยมครับผม บานนี้ก็จะไปส่งเขาแล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมขอฝากกดติดตามแนะนำหน่อยนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ